ทีมงานศรรามน้ำเพชรนะครับและก็แฟนคลับขอสดุดีให้กับ นายพลทหารทุกๆท่านนะครับที่ ปฏิบัติหน้าที่ สละชีพเพื่อชาติเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยของเรานะครับ และก็ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ปีใหม่นะครับปี 2569 หรือปี 2026 นะครับ ปีใหม่นี้ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งที่ปีเก่านะครับ ปีใหม่แล้วก็ ขอเป็นตัวแทนนะครับของชาวคณะศรรามน้ำเพชร อวยพรให้กับแฟนคลับทุกท่านนะครับ และก็ชาวไทยทุกคนในปีใหม่นี้ ให้พบแต่ความสุขกายสุขใจ และก็ประสบความสำเร็จในชีวิตสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขในทุกๆวันเงินทองไหลมาเทมาสำหรับปีที่ผ่านมานะครับสำหรับต้องกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจทุกแรง support ที่ช่วยให้พวกเรานะครับ มาถึงวันนี้ได้ เราผ่านเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดีมามากมายในปีเก่า เข้าสู่ปีใหม่นี้ เราจะร่วมสร้างความทรงจำที่ดี สร้างผลงานที่ดีเพื่อแฟนคลับทุกท่าน และเราก็จะเป็นรอยยิ้มเป็นความสุขให้กับแฟนคลับทุกๆคนในทุกๆวัน และที่สำคัญขอให้รักพวกเราและเชื่อมั่นทีมงานศรรามน้ำเพชรแบบนี้ตลอดไป ขอให้เฮงๆรวยๆแล้วก็ Happy New Year ทุกท่านเลยครับ